อ่ะที่จริงเรื่องมันก็ผ่านมาโอ้เก้าเดือนแล้วนะเนี่ยกับเรื่องราวที่ผมไปตะลุยป่ากับไอชาซึ่งวุ่นวายมากๆเลยละ
อย่างอะไรอ่ะ ใครต่อยผมใครต่อยผม
ทำไมมันต่อยเพื่อนไม่ได้เนี่ย เฮ้ยเซ็ง
จะเอายังไงก่อน
ต้องหาอาวุธมาใช้แล้วอะไรเงี้ย
ไอชาเป็นผู้ชายเหรอ
ใช่ หนวดเขาเฟิร์มเชียวแหละซึ่งตอนนั้นต้องขอยอมรับเลยว่าไม่มีใครรู้อะไรเลยสักอย่างความหวังค่อนข้างริบหรี่มากที่จะรอดไปได้ในตายที่แห่งนี้มันไม่ได้เป็นที่ที่ให้มือสมัครเล่นมาเดินเล่นๆเลยล่ะจะบอกให้เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ยอะไรอะอะไรอะตัวนิ่มตัวนิ่มตัวนิ่ม
ฮะฮะ เอาละเจอกิ่งไม้ละ
อะไรอะ
ของดี
เอาฆ่ามันไม่ได้เหรอเอาไม้ตีไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว
อ่ะ
ช่วยกันทำมาหากินก่อนได้ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูงูเฮ้ย
อะไรอะไรอะไร นี่
เออเอาเลยเอามัน
พี่ยิน
มันเป็นอะไรบ้างไหมเนี่ย เออ เฮ้ย แค่นั้นแหละ
แล้วไงต่อโอ้ยเราต้อง
มันต้องหายารักษาด้วยใบ โมลิเนเรียนะแต่ว่า โอ้โห
โอ้ยทำไมไอชาติทำไมไอชาติจะตายอ่ะพี่ยินพี่ยินพี่ยินไอชาติโดนพิษ
อะ ใช่ไม่ใช่แค่ไอชาหรอกจะบอกให้เพราะว่าฉันน่ะฉัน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 
ใช่ใช่
ละลาก่อน
อุ้ยอุ้ยอันนี้มันอะไร
เจอกันใหม่
พี่คะ
ครับผม
ไอชาขอบอกว่า ไอชา รู้สึกดีใจมาก ที่ได้มาเดินป่า กับพี่ยิน ไอชาเนี่ย มีความสุขมาก แล้วก็ อะไรเนี่ยเมื่อไหร่จะไอชาไอชากำลังจะตายเพราะเพราะพิษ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 งู เป็นยาพิษทำไมชีวิตของคนโลกอะ จะรู้บ้างหรือเปล่า
มาทำอะไรกันที่นี่อยู่เนี่ย
อะไร
ดูท่าว่าเราจับคู่กันไปคงไม่ไหวแน่ผมควรที่จะหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับป่าแห่งนี้มาแนะนำเราก่อนเพราะไม่มีความรู้อะไรแม้แต่การจุดไฟยังทำกันไม่ได้เลยตอนนั้นแม่เจ้าและไม่นานผมก็ได้เจอ คนคนนั้นแล้วพรานที่เชี่ยวชาญป่าแห่งนี้สุดๆไปเลยล่ะครับ ไปดูกันเถอะว่าเขาจะทำให้ผมรอดจากป่าแห่งนี้ได้หรือไม่ เฮ้ยเข้ามาแล้วฮัลโหล ฮัลโหล
เอ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล boys
พรานเข่า ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเดินป่า
นี่ใช่โทนี่หรือเปล่านะ
ใช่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 แล้วล่ะ วันนี้พรานต้อง สอนผมใช้ชีวิตอยู่ที่แห่งนี้ ผมไม่อยากโดนเอ่อ งูเลี้ยวเขี้ยวขอ กัดผมอีก
เก็บหนอนแล้วยินเก็บหนอนไปด้วย
ไหนไหนไหน
เก็บหนอนไปด้วยเก็บหนอน
เอือก ต้องเอาไปด้วยจริงเหรอเนี่ย
ใช่เพราะว่ามันจะช่วยเหลือเราได้ในอนาคตนะ
กลับบ้านเลยได้ไหมอ่ะของที่เก็บเยอะนะเนี่ย
ใช่
โอ้ย
จริงๆอะพี่จริงๆพี่เคยเข้าป่านี้มาแล้วนะ
อ๋อ
ที่เล่าให้ฟังไหม
เอ่อ ไว้ก่อนก็ได้พี่
คือตอนนั้น
<laughs>
คุณต้องมาเรียนรู้วิธีการที่จะทำข้าวของเครื่องใช้ก่อนนะ
อ๋อได้ได้ได้ยังไง
ครับครับขวานครับขวาน
ครับขวานอ๋อ
โดยการใช้ไม้หนึ่งก้อน
ครับ ไม้ <laughs> ไม้เรียกเป็นก้อนไม้ไหน
ไม้หนึ่งแท่งไม้หนึ่งแท่ง
โอ๊ยโอ๊ยหล่นหล่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> โถ่
ไม้ใหญ่ไม้ใหญ่หนึ่ง
ไม้ใหญ่ แล้วก็
แล้วก็เอาหิน
หิน หินกี่อัน
หินหนึ่งหินหนึ่ง
อ๋อนี่ไง
แล้วก็เชือกอ้าวทำแล้วเหรอ
เอา ทำแล้ว <laughs> ได้ขวานหินมา ไม่ไม่ได้ใช้เชือกเลยเนี่ย
โอเค
โอ้สุดยอดสุดยอดเอาเอา
สุดยอดสุดยอดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวล่วง <laughs>
เฮ้ยผม
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ฮัลโหล
ยินยิน ยิน
เดี๋ยว
ยินมาดิยินมาดิเร็ว
อะไร จะละ
ยินมาดิเร็ว
โอ้โหเย็นนี้จะกินตัวนิ่มซะหน่อย
อุ้ย พี่ได้ยินเสียง
ใช่ใช่ได้ยินได้ยิน พี่เอ่อ
มันคือเพลงอะไร
ก่อนที่จะเพลงอะไรตัวอะไรก่อนดีกว่า
ฮัลเล ฮัลเล
ผมว่า
โหล
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
อันเนี้ยเขาคือชนเผ่ายาบาโบก้า
อ๋อ
เป็นมิตรกับทุกคน
อืมแล้วหรือครับคุณพลาน
อืม ยินเขาเป็นมิตรกับทุกคน
อ๋อ
อืมเดินเข้าไปเลย
เฮ้ยพรานบอกขนาดนี้ผมก็เชื่อใจพรานแล้วแหละ
ได้
โอ้ยเขาเขาวิ่งอ่ะ โอ้สวัส
เขากลัวเขากลัวเขากลัวยินเขากลัวยิน
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุยคุยเขาดีๆเขากลัวยิน
สวัสดีครับเขาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊บ ปราณบอกเขาเป็นมิตรไม่ใช่ล่ะ
บอกอย่าไปเห็นใส่ผมครับอย่าไปเห็นใส่ผมครับ
อ๋อ กำลังกำลังต้องการพอดีเลยครับ นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
คุณครับอย่า
เดินไปหา
ไม่ต้องตกใจครับคุณโอ้ยโอ้ยคุณคุณคุณ ไม่ต้องตกใจครับ
ปราณไหนบอกเขาเป็นมิตรไง
เขาเขาตกใจเขาตกใจ
อ๋อเขาตกใจเขาตกใจ
เขาตกใจเขาตกใจ
ตก ตกใจตกเอาขวานหายเอาปะอยู่ไหนนะอ๋ออยู่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยพลานพลาน
บาบาบาบรีบราบาบรีโอ้ยโอ้ยคุยไม่รู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่อง ดีดีดี ดีนี้
เขาเขาตามมาอ๋ออ๋อวิ่งได้โอ้ไปด้วยไปด้วย
ข้ามมาข้ามมา
จังหวะนี้ไปเอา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  เขาเขาจะตามมาหรือเปล่า
ทีเนี้ยทีเนี้ยเขาจะข้ามข้ามมาไม่ได้ละเพราะว่า
อ๋อเขาเขาปาเขาปาอืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปาปามาปากลับไม่โกงนะ
อ๋อเรา เราเราไปทักทายเขาเขาเอาหินมาให้เรา
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับพลาน
ดูตามตัวพี่สิ
โอ้โหถลอกบอกเปิด โอ้เขาปามาให้อีกแล้วมาผมว่าสงครามแล้วแหละมา มา เก่งนะ ปาปา โอ้โหปลากลับด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนนะ
ปลากลับด้วยปลากลับด้วย
อุ้ยโอ้โหไปโดน
ปลาปลากลับด้วยปลากลับด้วย
เอาหัวหัว คือ
ปลากลับปลากลับด้วย
โอ้ยโอ้ย วิถีวิถีต้องข้างบนหน่อย
โอ้โหจะจะ เก่งหรือฮะเก่งนึกเหรอฮะ ฮะเป็นคนป่าแทนที่จะต้อนรับ Welcome to the jungle ไง
อืม
โอ้ โอ้ยโอ้ย หมดหมดหมด
โอ้ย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 นอนนอนเลยนอนเลย
โธ่ พลาน
นี่พี่เกิดใหม่แล้ว
โอเคพี่พี่เข้ามาข้างหลังมันแล้วก็
แล้วพี่ก็ so
stealth มันเลย นะ
so hungry ด้วยพี่พี่ so hungry ด้วยตอนเนี้ย
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว แหมเออ มันไปที่เออรู้สึกว่ามันจะไปที่พี่
อุ้ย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 
<laughs> มันไป
แพ้ชี
<laughs> ก็นึกว่ามันหนี <laughs> มันโอ้โห โคตรเซอร์เวทอะ คนคนป่าโคตรเป็นมิตรเลยพลาน
พี่ต้องไปหายินให้เร็วที่สุดนะตอนนี้เพราะว่าไม่ปลอดภัย
โอ้ผมไม่ปลอดภัยใช่ไหม
ยินพี่มาแล้วไม่ เ
ปามานี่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  กลับมาก่อนก่อนกลับมาก่อน
ฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมเดินชิวอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นหล่น
โอ้ยลงลง
โอ้ยพลาน นี่ผมจะไว้ใจคุณได้ใช่ไหม
เห็ดนี้เห็ดนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายเห็ดนี้
ต้น อืม
เก็บเก็บเก็บ
เห็ดไม่ทราบชื่อซะด้วย
กินก่อนเลยตอนนี้กินก่อนเลย
กินแป๊บ อืมบวกสิบห้าคาร์โบไฮเดรตบวกหนึ่งปรสิต
เอ อ
อือหือพลาน ช่างรอบรู้จริงๆติดปรสิตเลยเนี่ยแล้วจะจะขับออกยังไงเนี่ย
ขับออกมันต้องถอยรถ <laughs> ถอยรถออกมาจาก
ตีพวกเดียวกันไม่ได้วะ หอบตัวเอง
ก่อน ก่อนที่เราจะเรียนรู้มันต้องผิดพลาดก่อนเย็น
อ๋อ
เห็ดนั้นมันกินไม่ได้
แล้วจะเอาจะมีพานมาทำไมเนี่ยทั้งนี้ เฮ้ยนั่นไงแหล่งน้ำ เราเจอแหล่งน้ำแล้ว
เออนี่แหล่งน้ำ น้ำปกติจะกินไม่ได้นะ <laughs> ทำไมเดิน
เอา
ทำไมเดิน
ไม่ไหว
<laughs> ทำไมเดินสโลว์อย่างนั้นล่ะ
ว่าอ่อนแรงอ่อนแรง มันอ่อนแรง
คิดว่าเป็นคิดว่าเป็นพระเอกเหรอฮะพระเอกหนังเหรอ
มันไม่ไหวเลย
เดินสโลว์
ผมกำลังจะ อีกนิดเดียวแล้วแหละ
งั้นกินกล้วยข้างหลังประทังชีวิตไปก่อน
ฝากพลานฝากเก็บของผมด้วยนะ ฝากเก็บของผมด้วยนะเออ โอ้สลบ
อ๋อสลบเหรอ ช่วยเหลือก่อน ขึ้นมา
โอ้ยปล่อยตายเถอะ ผมว่าผมต้อง
โอ้ยนี่
ฮะ
เห็ดนี้พี่จำผิดเห็ดนี้
อ๋อเห็ดนั่นเหรอ
อันนี้ต้องเป็นเห็ดอันนี้แกประสิทธิ์อ่ะ
ผมก็ ผมก็ผมกำลังจะไปเอา เห็ดอันนั้นมากิน
เห็ด
เฮ้ยใช่ใช่
เห็ดนี้
อันนี้แหละ อันอันนี้ช่วยได้อันนี้ช่วยได้ เอ้ยหายหายหาย
ยิน ยิน
อะไร เป็น เป็นอะไรตื่นตื่นตื่น
ตะกี้พี่เป็นไรตะกี้พี่เป็นไร
พี่น่าจะวูบช่วงนั้นเออผมว่าผมก็กำลังจะเป็นด้วยแหละ เออ
ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่น
โอเค เฮ้ย งู
อย่าเข้าไปใกล้มัน
ปลาใส่มึง อืม น็อก <laughs> มีดมีดคราฟยังไงนายพลาน
เอ่อ มีดนี่น่าจะต้องใช้หินหินสองหินสองเชือกหนึ่ง
อ๋อหินสอง ได้แล้วได้แล้ว ไม่ใช่เชือก <laughs> จบสุด
อ๋อ
<laughs> พานจริงหรือเปล่าเนี่ย
คุณได้รับเนื้องู
เอออย่างแรกคิดว่าเราต้องก่อกองไฟก่อนเนี่ยแหละ ไป ก่อกองไฟใกล้ใกล้แหล่งน้ำดีกว่า
พี่รู้ว่ายีนอ่ะอยากจะกินปลาใช่ไหมล่ะ
ใช่
ลงไปตกเองเลย
โอ้โถขอบคุณครับ
กดครับ
กดครับ อือฮึ
ใช่
ก็คือเอาขึ้นมาได้เลยใช่ไหมอ๋อแล้วก็หินใช่ไหม
เอ่อ เอ่อใช้ใช้มีดมีดหินมีดหิน
อ๋อมีหินแสดงว่าต้องครับอ๋ออ๋อมีอยู่มีอยู่ เรามีมีดหินจากเมื่อกี้
แล้วก็เชือกเชือกหนึ่งเชือก
เชือก โอ้พอดีมีพอดีเลย สุดยอดของดี นี่ไงเห็นไหมนี่ดูหอกผมดิ
แทงได้ไหมเนี่ยนี่มันขวาน
อ๋อ ผิดอันผิดอันอันนี้อันนี้โอ้โถ
ปะ
อืม
นั่นไง
เอาเลยครับ
อุ้ย อุ้ยว้าว เฮ้ยอยู่ไหนนั่นน่ะ
ได้แล้ว ได้หอก
ฮะ
ได้ปลามังกรมาหนึ่งตัวใช่
จริงปะเนี่ย
อ่ะโอ้ระยะขนาดนี้
เออได้แล้ว
เออ อ๋อกระทุ้งได้เลยแหละ
ปะ ใช่ใช่ใช่
ไหนล่ะไหนล่ะไหนล่ะ ไหนล่ะ
เออ
ได้มาแล้วได้สองตัวแล้วล่ะพอแล้ว ทีนี้เราก็ต้องคราฟอันนั้นสินะ
อ่าครับที่ปั่นไฟที่ปั่นไฟปั่นเลยครับปั่นเลยครับ
มาแล้ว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 
จึ๊ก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 
อ๋อร้อนร้อนร้อน โอ้ร้อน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 เออเอามาปิ้งยังไงเนี่ย
เฮ้ยได้เนื้อปลาแล้ว
ปิ้งไงอ่ะ
นี่ไงได้สองฝั่งโอเค รอ <laughs> เก็บปลาพี่ไปทำไม
กดผิดกดผิด
โอ้โห ก็ว่าอยู่ปลาหายไปไหน
เอาเอาเอาผมเอาลงให้ เนี่ย
ได้ได้สองฝั่งได้สองฝั่ง
แต่ผมเป็นฝั่งเดียวตอนนี้
อ๋ออ๋ออันนี้มันวางกับพื้นอันหนึ่ง อ้าว อ๋อวางได้เลยมันคลิกคลิกวางได้เลยอีกฝั่งหนึ่งยินวางอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อโอเคอันนี้นี่ของพี่อันนี้ของผมเนื้อปลามังกร
ได้เลยได้เลย เก็บเก็บเรือปลากัน นะ พี่ว่ามันแปลกๆนะ มันต้องเป็นของพี่ทั้งสองอันน่ะ
อ่ะ ไม่ผมเอาของพี่มาอันนึงไงผมเพิ่งคืนไปเมื่อกี้อ่ะอันทางซ้ายน่ะอันนี้ของผม
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยเนี่ยไอไอฝั่งขวาพี่เนี่ยของพี่ไอซ้ายเนี่ยของผมนะ
อ๋อ เออใช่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 
อ่าใช่ไหมเอ้ย
โอ้
เราจะย่างกันตรงนี้เลยใช่ไหม ย่างยาวๆกัน
อุ้ยฝนตก
อ้าว
ถ้าฝนฝนตกไฟดับนะ
ชิบหายแล้วเดี๋ยวอย่าพึ่ง
เอาเอามือเอามือบังเอามือบัง
โอ้เพิ่งได้ก่อไฟครั้งแรกโอ้ย
เอา เอามือบัง อย่ามือบัง อย่าไฟดับ
พยายามอยู่
จะสุกแล้ว
โอ้โอ้โดนอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยขาเป็นแผลเลย
เหยียบไฟก็ไม่ได้เนี่ย
ไฟลวกขานั่นไง
โอ้ โอ้ยฝนเหี้ย คุณคุณว่า ข้างบนมันจะมีถ้ำอยู่
โอ้ยป่า ดก ป่าดงดิบ
เอ้ย เนี่ย หลบฝนตรงนี้ก่อนดีกว่าพี่
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ
ดีมาก
ผมผมได้หินอัคนีอ่ะ
ฮะ ฮะ
เอาไว้ทำอะไร
หินอัคนีคืออะไร
นั่นสิ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
เอ้ามันมันต้องเอาไปทำศิลาอาถรรพ์หรือเปล่า
เป็นไปได้เออเอาฝนจะตก
ไม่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 หยุดไม่หยุด
หยุดแล้ว
เอ๊ะหยุดหยุดหยุดแล้วเหรอ
พอหาที่ พอหาที่หลบฝนฝนแม่งก็หยุดอีก เกลียดป่าแห่งนี้จริงๆ
เฮ้ยปลาไม่เข้า
เฮ้ย หนังอย่างเหนียวนี่ เออ เฮ้ยไม่เข้าจริง อ้าว เอาตาย
ต้องใช้ใช้มีดแล่ใช้มีดแล่
โอเคผมคลาบแป๊บ
แต่ไอ้กบตัวนี้มันไม่มีสีนะเขาบอกว่าไอ้กบที่มันมีสีมันจะมีพิษ
เอ้ยพลานมีหอยทากตรงนี้ด้วย
โอ้
กินได้ไหมอ่ะ
มันบอกว่าดิบอะแสดงว่าต้องทำให้สุก
งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกันคนฝรั่งเศสเขาชอบกินนะครับเนี่ย
ทำไมครับ
อ๋อเปล่าของจริงเขาไม่ได้เล่นมุก
<laughs> ไปเลยฮะพรานนำผมไปเลยฮะ
ได้ครับผม
<laughs> สรุปสรุปใครเป็นพรานเนี่ย
ผมผมก็ชักไม่แน่ใจแล้วเนี่ย ดอกแดงนี้ใช้ทำอะไรเหรอครับพลาน
เอ่อดอกแดงนี้เอาไว้ชมให้สวยๆงามๆเฉยๆครับ
แค่นั้นเลย โอ้โห ต้องไปเดินหาอารยธรรม
เฮ้ย ได้ยินเสียงหมูไหม
เอ๊ะได้ยินอยู่
อุ๊ยอุ๊ยยินยินยิน
ฮะ
วันนี้แล้ววันนี้แล้ว
นะ
ง้างแล้วพี่ง้างแล้ว
เฮ้ยพี่คาปิบาร่าไม่เอา
โอ้ย ไม่โดน
อย่าไปกินมันมันน่ารัก
เพื่อความอยู่รอดของเรานะ
พรานแต่ แต่มันน่ารัก ใครจะไปกินลงอะเนี่ย
เอ่อ
ไปหาปลากินกันเถอะนะ
<laughs> ได้ได้ได้
อะไรตรงนั้น ยังกับกระดูกสันหลังอ่ะ อ๋อต้องใช้ตะขอตะขอตะขอปีนเออ
โอ้โห
น่าจะต้อง
ใช้ตะขอปีน
อาจจะต้องอ้อมไปก่อนนะพี่
ใช้ตะขอใน
มาทางนี้ก่อนแล้วกัน
อ๋ออ๋อทางนั้นทางนั้นทางนั้นแน่นอนปูปูปู
ฮะฮะฮะไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปูปู
โอ้ไม่ได้กินอาหารทะเลมานานแล้ว
ปู
ได้
เออได้แล้ว
เออ เฮ้ยปูแดงซะด้วย
อืม
แม่ ซีฟู้ดไหมล่ะ
อืมปูอยู่ไหน
ฮะมีอีกเหรอ
เฮ้ยกระเบนเฮ้ยปู โอ้ยว้าวว้าว
ฮะ มีปลากระเบนด้วยเหรอปลาน
เนี่ยกระเบนน่ะยิงกระเบน
กระเบนน้ำจืดเหรอกัดไหมอ่ะ
ลงลงไปดูลงไปดูไม่กัดไม่กัดน่ารักลูบหัวได้
อ๋อเจอแล้ว โอ้กระเบนจริงด้วยกระเบนลายเสือ
จัดเลยจัดเลยกินได้ป่ะน่ะกินได้ป่ะ
ไม่รู้แต่คาหอก
<laughs> เก็บมานี้ต้องกินได้แล้วแหละ
อู้
ยิน
ฮะ
ยิน
อันนี้อะไร
อันนี้สมุนไพรแก้มดกัด
แก้มดกัดแมลงสัตว์กัดต่อย
อ่า
อืมสูตรแซมบัก
เวลาเลิฟเบ็ดเปรี้ยวหายใจเหม็นเหม็น
โอ้มันแก้เยอะขนาดนั้นเลยเลย
ซีเรียสลีด้วย
เออผมว่าผมอยาก
โอ้ย กินปูดิบไม่ได้กินปูดิบไม่ได้
ทำอะไรนะ <laughs> นี่กะจะกินคนเดียวเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอ้
ปูดิบกินไม่ได้โอ้โหท้องเสีย
แอบ แอบกินหลังต้นไม้ด้วยจิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย
กินกล้วยเขาบอกกินกล้วยช่วยท้องไม่ไม่ช่วยไม่ช่วย
ไม่ช่วย <laughs> เนี่ยเวรกรรมเนี่ย
กินกล้วยไม่ช่วย อ่า
ต้องรอหายเองแล้วพลาน
โอ้ย
<laughs> เนี่ยแอบกินคนเดียว กรรมตามสนองผมเก็บใบไม้แห้งแพบ ของจำเป็นไว้จุดไฟ ของดี
เก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลย
โอเคอะ <laughs> ผมนอนเป็นเพื่อนไหม เฮ้ยพรานนั้นมันเห็ดแก้ปรสิตเออ <laughs> ไม่ต้องบอกแล้วมันขนาดนั้นแล้ว
มีอะไรให้บอกพาน
จะ present ซะหน่อยวิ่งมาอย่างไว
เออ
เฮ้ย
เออพัน
อารยธรรม
อุ้ยอะไรทำ โอ้
รอดตายแล้วแหละ
เราไม่หลงทางแล้ว
เฮ้ยได้นอนไปที่เป็นทางสักที เตียงใบไม้ ใช้ใบปาล์มสิบ ใช้ใบตองไม่ได้เลย
ใบตองนะเขาไว้รองน้ำตา
โอ
เอ็น้เอาใบตองมันอุ้ยอุ้ย
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยพี่เป็นไรอ่ะ
เอ้า เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น กำลัง
ติดพิษด้วยอ่ะ
เอ้า ปลากระเบนหรือเปล่า
เป็นไปได้เออพี่พี่ต้องทำอะไรพี่ต้องทำอะไรฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs> เอ้ยคนนำป่าไม่ใช่เราอะ
อย่าลกยินอย่าลกดิ
<laughs> มีแต่พี่ลกอยู่
ยินยินยิน
อะไรอะไร
เอาของพี่ไปเอาของพี่ไปของพี่ไปของพี่ไป ของพี่ของพี่ของพี
มีนกแก้วด้วยเอานกแก้วมาเมื่อไหร่
่ ของพี่ของพี่
ของดีอย่างเยอะ โอ้มีเห็ดไม่ทราบชื่อด้วย มีเห็ดปรสิตด้วยขอแล้วกัน
เชือกเชือก ครับเดี๋ยวไปดูเธอกดปิดกันเชือกเชือก
พี่
อ่าตัวเปล่าแล้ว คือ
อ่า
อ่าได้เนื้อนกแล้ว
อ๋อมันมันใช้หินเล็กด้วยกับหินใหญ่ผสมกันถูก เอ้ยเราย่างถั่วได้ด้วย
จริงปะเนี่ย
ยิงเนี่ยวางถั่ว
อุ่น อุ่นถั่วเหรอ
มันมันจะไหม้หรือเปล่าเราไปนอนได้หรือเปล่า อ่าหิวน้ำ
เอ่อ ถั่วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
ไปกินน้ำก่อน
กินเลยเพราะฉะนั้นอะกินเลยพี่กินเลย
ผมกินผมกินน้ำรัวๆจนเต็มอ่ะ
กินด้วยกินด้วย
ระหว่างนี้เราปั๊มให้เต็มเลยเนี่ยระหว่างที่ฝนมันยังมาเนี่ย
โอเค
เอาเอาหยิบขึ้นมาทำไมแล้วเนี่ย
น้ำระดับสี่
โอเคเอาไปลอง
เอ้าหยิบเฉย
<laughs> เหมือนผมเลย อ้าว
เฮ้ยพี่มีเนื้อคางคกกับเนื้อหนูด้วยว่ะจัดดิ ฮะ
พอเรากินน้ำหมดฝนหยุดแม่งเลย <laughs> ทุเรศมาก
ทีนี้เราก็จะ ทีนี้เราก็จะอดน้ำกันแล้วครับทุกผู้ชม
เมื่อวานเรามาจากฝั่งนู้น ก็ต้องไปฝั่งนี้สินะ
นี่ต้องมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอเคโอเคไป
นี่มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้
แพบแพบแพบ
ความจำพี่เริ่มกลับมาแล้ว นี่ทางนี้ทางนี้
ทางนั้นแหละ
Come on come on come on
โอเคไปเวส
come on baby ไอ้คุกกี้ทำนายกัน
วันวันนี้พานอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ
โอ้ผ่านความจำกลับมาแล้วน่ะ
โอ้โห
นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้มีถ้ำ มีรอดไปได้
ไม่ใช่มันเป็นประตูเป็นประตู
อ๋อประตูผ่านนี่แหละ
นี่เห็นไหมเห็นรอยหยักๆตรงนี้ไหม
อืม
ผ่านทำเองแหละ
จริงเหรอพลาน
อืม ไม่จริงหรอก
โอเค ทีนี้ไปทางไหนต่อพลาน
อ่ะ จำได้แค่นี้แหละหลังจากนี้ก็จำไม่ได้แล้ว
โอ้มีป่านี่มีมะ
โอ้ยยินยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมะพร้าวมะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวบนต้นไม้บนต้นไม้
แล้วจะเก็บยังไงล่ะพราน
ปลาหินปลาหิน
โอ้
แต่ถ้าปลาหีนะละครนะละคร
เฮ้ยเพิ่งรู้ฟึบ ล่วงโป๊ะ
อีกอีกลูกอีกลูก
โป๊ะ
โอ้แม่นจริงๆเลย อืม ซัดน้ำกันเลยครับตอนนี้
เออได้ของดีแล้ว ทีนี้ก็ทำกระติกมะพร้าว
ใช่ใช่โอ้โหต้องการ
Nice เอาไว้ใส่น้ำสินะ
อ่ะใช่แล้ว
แต่ว่าถ้าน้ำมันไม่ได้กรองก็ ก็กินไม่ได้อยู่ดีนี่นะ
ถ้ากรองไม่ได้ก็ไปกีตาร์แทน
<laughs> ถีถีบให้หล่นได้ไหมเนี่ย สวนกล้วย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ยโดนฉกโดนฉกโดนฉก
โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะไร
งูงู
โอ้โห
งู โดน
ตกใจหมดเลย
โดนฉกขับพิษยังไงขับพิษยังไงกินมะพร้าวแก้ไหมล่ะ
เอ้าโดนฉกเหรอ
ใช่
โดนแล้วเหรอ
โดนแล้ว
ไม่มียาไม่มียา
แล้วทำไงดีเนี่ย
อืมเรียบร้อยพี่จัดการแล้วต้องใช้หญ้าดอกสีม่วงอ่ะ
เนี่ยหลายสีเลยเนี่ยตรงเนี้ย
ไม่ไม่ใช่อุ้ยยินงูกัดงูกัด งู งูกัด ยินวิ่งกลับฐานวิ่งกลับฐานก่อน
กลับบ้านกลับบ้าน
วิ่งกลับฐานก่อน งูกัด วิ่งไปทิ้งของวิ่งไปทิ้งของ
เออทันไหมเนี่ยเออ
อือ
พรานผมไข้ขึ้นด้วยอ่ะแต่
อือ เออ
ว่าแต่
เอาพี่หมดสติ
<laughs> แล้วสรุป
กลับมาก่อนกลับมากลับมายินกลับมา
เฮ้ยมันไม่ใช่ที่นอนพราน โอ้ยมันมาปลุกอีกเนี่ย โอ้ย
ไปไปไป
พรานครับ พรานครับ
ครับผม
อ๋อเจอแล้วเนี่ยสวนกล้วยหลังบ้านเราไงแต่ว่านะ
โอเค
เฮ้ย โอเค
ฮะ
ลาก่อน
โอ้
ตาย ไปรอบนู้นก็โดนฉกตายรอบนี้ก็ยังโดนฉกตาย เฮ้ย